เฮ้ มันบ่ออกแล้วติ มันคือแปนแท้ ปาด ผู้ลัดทางหนู
ไปเบิ่งหยัง พอนี้คอใส่มือ
สิ
นี่ของให้มัน
เอาคือได้ เอาเปิดแล้ว คนบ่ทันมาใกล้อยู่คือเปิด แปว
อังบีบ่มีติพ่อ
เปิดแปว
ให้มันเป็นนั่น หาคุกบ่เลยไหม
แปว
ป้าเรียกกลขั้นนั่นแหละ เรียกเอากลขั้นนั่น
การเจ้าสิบ่มาเนาะ
อันนั้นบ่เรียกกลขั้นแกนแท้ มาก็ยังว่ามา มาอยู่ ข่อยมาบ่ได้เนาะ นั่นนั่งเฝ้าเอาข่อยอยู่ เฝ้าฮอดในห้องน้ำพุ้น ยังไงพามา
มาอยู่แล้วนั่นน่ะสิ ว่ามันสิเหลืออยู่ติ มันออกมานี่
เอ้า เป็นตากล้องให้ ถือไว้ เออ นั่น
เห็นคนบ่ล่ะ
เฮ้ย
อย่าถ่ายเอาตาดากเด้อ ถ่ายเอาหัว
กะยับกะย่างแหน่ ตากล้องเห็นว่ากะยืนอยู่แต่หม่องเดียว พี่ยังตากล้องน้อยนะ
บ่ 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 บ่
ใส่ทางแยกมันอยู่ซื่อใด
นี่แยก
พุ่นนะ ให้ยืนอยู่พุ่นสาดนะ
เว้นสุดทน
เปิด
แล้วก็ไปหา นอกจากมันสิออกก่อน ถ้ารถเกี่ยวมันบ่เจ้าอ่ะ
เออ
แต่ผมอัดไว้ เกี่ยวแล้วผมก็อัดไว้ ผมบ่ออก ไปหาผมอยู่ นี่ นี่ นี่
โอ้ย เปรี้ยว
เปรี้ยว อัดไว้เบิดแล้ว แต่เปรี้ยวควายน้อยเพิ่นก็
เออ มันบ่รู้จักคำกลดอกควายแบบนี้
เป็นเรื่องแท้
บอกได้
มันก็เป็นเรื่องแท้วะ บ่ได้คิดตัว
บ่มันนำคันเดียใหญ่นี่
เดี๋ยวคันนั้นบ่ก็หั่น
เออ ไป ไปขวยไหม
เสียบ
ไป
เปลี่ยนเราไม้ไว้ทะแหย่ก่อน
แหย่ยังเหรอ
แหย่หูหนู
ใส่ไปทางมันได้ก็เรียนพาลูกว่ะ
โคตร
บ่พุ่น ซื้อมันก้นนั่นน่ะ นั่นละ มันซื้อพุ่นละเดียวนี่
ใจฉันยอมตาย
นี่ พี่ พี่ ขึ้นมา นั่งสิ ทางนี้แหละ
ไปเอาขี้ตั๋วอีกแล้ว ฮะ
โอ้ย หั่ง
หั่ง เออ ฮอดหั่งแล้วก็แสดงว่าใกล้ฮอดโตมันแล้ว
มันดึงดินจังได้
ใกล้จนตอกแล้ว แค่นั้นหันได้เด็กๆ คันมันขึ้น
บ่ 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 ขึ้นมาแล่นหนีอย่างเดียว
เด็กน้อยสองคน
เด็กน้อยสองคนไปทางพุ่นไป คันเห็น
ดีเด้อ
คันมีหนูห้องให้นะ
No ว่าสิติ
คนบ่อยู่
แล่น
มันมาไกลปานนี้เนาะ สิขนลูกมาทางพี้ล่ะ คันมันมี
ไปพุ่นแล้ว
เอาบักจกตาลออกมา
ไปข้างเดียวเลย
ไปทางไหน
คือไดบุ
ไอ้นั่น
ซื้อก่อน
มาเฝ้าซอยกันแหม โอ้ เฮ็ดอันเนี้ยเป่าด้วยล่ะ อัน นึกว่าน้ำ
เตรียมพร้อม
เฮ็ดให้แน่
เฮ็ดให้แน่คือกัน เฮ็ดให้สี่หา
นั่น นั่น เห็นแต่หัวปรุดปรุด
โอ้ย ข่อยปั่นบ่เป็นแม่
หัวหนี
กลมๆ ยังไงนะ แล้วแต่
เอาไปเป่า
ของแท้ ของแท้
อีหลีติ
แม่น ลูกจะได้บุ
ปล่อยออกเลย
วะ เดี๋ยว
คนหลายอยู่ มันออกเทื่อเดียวมันออกยาก
นั่นดิ นี่ นี่
โอ้ นี่ นี่ นี่
คนนี้ คนนี้
ไอ้น้ำ ไอ้น้ำ ไอ้น้ำ
คนนั้น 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 จับเสียงไว้ คนเจ้า คนนั้นเจ้า ยังเล่นออกรถป้องนี่นะ
เอา เจ้าบ่เอาเจียน
คนอย่างนี้ออกกว้างๆ ขึ้น
คนบอกกว้างมันจังคุบได้
เอา เจ้าบ่เอาเจียน ไอ้น้ำ มาเล่นแม่
เห็นโตแล้วติ
ฮะ
เห็นหาง ลูกคือสิตัวน้อยแท้วะ
เดี๋ยว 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 แป๊บนึง โอ้ย ดินแตก ไอ้น้ำ เจ้ากับป้าในข่อยในเปียง เอ้ย ไอ้น้ำ ปั่นให้เนี่ย
ลูกคือเมียวะ
ปั่นให้เนี่ย
จุกคนคน
เดี๋ยว มาเบิ่งดูลุงนิน นี่ไหม เห็นป่ะน่ะ แถบขาวๆ อยู่น่ะ
แมงนี่
มัน นี่บ่ หนูคือสิมีแถบ
จังหวะ
เอาออกเด้อ
มันโตยังอ่ะ
ต้านรถพ้นอยู่ไกลอยู่ ไป
มึงต้านจักบาทละคน
ติงอยู่เด้ ติงอยู่
ปล่อยเลย เอาเสียมออกเลย
คืองูเหลี่ยมแท้วะ คือลายงูเหลี่ยมแท้วะ
บัดเฮ่เด้นี่
ตัวนั้นระวังเด้อ อาจจะไม่ใช่หนู
เออ
อาจจะเป็นงู
อย่าบอกเด้อเด็กน้อย
โอ้ เป็นตาย้านคักเด้ มันไปไกลๆ พุ้นน่ะ
มันโศกบ่ฮอดระยะเนี่ย
โอ้ย มันบ่ต่อดอก งูเหลี่ยม
เห็นไหม เข้าไปเรื่อยๆ
โอ้ย
โอ้ย บักอ่าง โอ้ บ่แม่นงูเหลี่ยม งูเหลี่ยม
เหลี่ยมเนี่ย
เออ
ไหน
งูเหลี่ยม งูเหลี่ยม ของแท้เลยนี่ นี่แล้ว
ออกมาแล้ว
นี่
แม่นดี
อีหยังล่ะ
แม่น งูเหลี่ยม
อีปู โอ้
อีปู
บ่
เอาบักจกกันพ่อ
ว่าไง อีปู
งูเหลี่ยมอีหลี
อย่าบอก อย่าบอก
เสียรถเพียงนี่นี่
มึงเด้อ
เออ ปล่อยเลย ถ้ามัน
แม่น
งูเหลี่ยมจังได๋
งูเหลี่ยมเสียข่อยโลด
มันคือไป
อุ้ย ข่อยเห็น เห็น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ งูเหลี่ยมบ่บาดนี่ เห็นบ่บาดนี่ ชัดบ่บาดนี่
เฮ้ย หนู หนูอยู่กับงูเหลี่ยมนั่นน่ะ
เออ หนูก็มี
โอ้ เหลี่ยมอีหลี
งูเหลี่ยม งูเหลี่ยมนั่นน่ะ
เอ้ย ย่าน
ไปอีกอยู่พุ้นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เอา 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 เอา
เอา เอานี่มา
เอาเนี่ย มันกินหนูแล้ว
หนู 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 จับ ว้า
หนูบ่ตาย โอ้ย
โอ้ย หนูอยู่ในท้องมันนั่นน่ะ
พุ้นน่ะ
จับเอาหางมัน
โอ้ย ท้องจนไข่พุ้นน่ะ
มันกินหนูเนาะ
เออ
เออ
แม่งเอ้ย ว่ากินหนูกู
ไปฮะ
แม่งเอ้ย กินหนูกู
มีอีหลีเลยเนี่ย
อีหลี หนูอยู่ในท้องอะ เดี๋ยวพวกเนี้ย
ยำ
กินมาท่านไหนโดนเข้ามาหลังมันต
เอาตัวไปให้เพิ่น
หาดูมัน
เป็นงูเหลี่ยมกันงูจีคนละขวยกับขวยที่ว่ามีงู
เอาไปปล่อยไสละบัดนี่
หัวใจเกือบวายนะ
เอาของละ เออ ยิงนกสองตัวได้งูสองหัวติ โอ้ บ่แม่น
ได้งู
ก่นหนูได้ทั้งงูทั้งหนูติบัด พู้นเอาไปปล่อยเทิงโคกเพิ่นหนึ่ง นี่หยังคือหัว
จับนะ
ไงเลยติ
หัวจนเมีย
กลับเข้าบ้านแล้วเฮา ตะเว็นตกดินแล้ว
โอ้ย แพทย์ล่ะเกือบหัวใจวาย
ตะเว็นสิลับภูแล้ว